อยากกินไหม อยากกินไหม
สวยนะ เดี๋ยวก็มันได้กัน
อืม แปลกดี ขายดีตักไม่ทัน เออลูกใหญ่ เขาขายกิโลละเท่าไหร่ลูกละสิบบาทไม้ละสิบบาท ลูกค้าเต็มเลย อะไรนะ <laughs> อยากดู หมดวันละกิโลอะคะ หมดวันละกิโล
ถุงละถุงละสิบโลครับ
สิบโลหมดวันละกิโลเนี่ย
วันหนึ่งกี่โลฮะทั้งหมดกี่ถุงวันหนึ่งกี่ถุง
อ๋อวันหนึ่งวันหนึ่งประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโลครับ
โอ้โหตลาดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ขายดี
วันเดียวด้วยใช่ไหมสองถึงสามร้อยโลวันหนึ่ง
ใช่ครับ
ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นหมูครับเป็นหมูล้วนครับ
ลูกชิ้นหมูโอ้ ลูกชิ้นเฮงจังสาขาสอง
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะลงสามสาขานะครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับจะอยู่จะอยู่ลาดลีแล้วก็เมืองกาญ
อืม
สองสามร้อยโลนะ
อืมถุงหนึ่งเนี่ยประมาณ อ่าสิบกิโล
สิบโล มาจากราชบุรี
ราชบุรีมีราชบุรีแล้วก็เอ่อกาญจนบุรี
โอ
ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มถุง
้ โอ้โหขายดีคนต่อคิวเยอะเลย ลูกชิ้นเฮง
เฮงจัง
เฮงจัง โอ้น้ำจิ้ม ที่เลยปั้นสดๆเลยโอ้โห
เมื่อวานสิบเก้านะ
ขายดิบขายดีจนต้องขยายสาขาเพิ่มนะคะ สาขาแรกของเขาอยู่ที่ กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็สาขาสองอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ สาขาสามอยู่ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
อืมปั้นจะสด
คนต่อแถวทุกที่นะคะ หมดเร็วทุกวันที่เขาขายนะคะ แต่สาขาที่เราไปถ่ายทำนี่คือสาขาตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ขายดีนะคะ ลูกค้าอุดหนุนแน่นเลยนะคะ และเด็ดของเขาอีกอย่างนั่นก็คือน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มสูตรมะขามผสมพริกแห้งนะคะ แล้วก็ รสชาติเยี่ยมเลยนะคะ เขาขายไม้ละสิบบาทนะคะ ถ้าขายลูกชิ้นต้มนะคะ ครึ่งโลหนึ่งร้อยนะคะ ทั้งแบบย่างแล้วก็แบบต้มนะคะ ให้สดๆเลยนะคะ นี่คืออาชีพทำเงินนะคะ ไอเดียดี รวยไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ ลูกชิ้นปั้นสดเฮงจังนะคะ
อยากกินไหม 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 อยากกินไหม
เออเนี่ย
อยากกิน
เดี๋ยวครับ